ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยค่ะทุกคน ช่วงว่างจากงานอาทิตย์นี้เลยได้กลับบ้านไปหาแม่ แล้วนางกำลังตั้งหน้าตั้งตาทำหน่อไม้ดองอย่างเยอะอะ ไม่เห็นหน้ากันหลายวันลูกชายอ้อนมาก แม่บอกว่าลองไปเปิดหม้อดูว่ามีอะไร น้ำยาจุกๆเลยค่ะ แล้วฝ้ายก็พุ่งตัวไปเก็บมะนาวคือเยอะมากก่อนน้องจะร่วงหมด แล้วดันเหลือบไปเห็นหัวปลีหัวน้อยๆ มาเป็นเครื่องเคียงน้ำยาวันนี้ซะดีๆ หั่นแล้วได้มากระจึ๋งนึง ระหว่างกำลังตักน้ำยาฝ้ายก็ตกตะกอนด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นมื้อเช้านะ มันจะแสบท้องไหม เราควรมีข้าวด้วยหรือเปล่า ข้าวไข่ดาวเลยมาอีกหนึ่ง วันนี้ฝ้ายกินน้ำยากับเส้นเล็กลวก ใครไม่เคยต้องลองน้องเด็ดมาก หลังจากที่ชั่งใจแล้วว่าจะกินอะไรก่อนดี น้ำยาเส้นเล็กก่อนเลยละกัน เดี๋ยวน้องจะอืด เวลากินกับเส้นเล็กคือน้ำยามันจะไปเคลือบอยู่ทุกอณูเส้นเลยอะ แล้วมันจะมีความมันๆของเส้นเล็กมาตัด อร่อยฝ้ายบอกเลย แล้วรสชาติน้ำยาแม่ฝ้ายนะ มันจะเป็นแบบกะทิกึ่งป่า บอกไม่ถูกแต่ฝ้ายชอบแบบนี้มาก มาต่อที่ข้าวไข่ดาวของเรากันค่ะ ออกของฝ้ายคนเดียว ขอบต้องกรอบ ข้างในต้องสุกส้มๆแบบนี้ กรอบแบบนั้นใช่เลยค่ะ หลายๆ คนถามฝ้ายมาเยอะมากว่ากินยังไงไม่ให้อ้วน คือฝ้ายจะกินหนักแค่บางมื้อค่ะทุกคน อย่างวันนี้มื้อเที่ยงฝ้ายก็ไม่ได้กินแล้วเพราะมันจุกมาก ไหว้ขอบคุณพร้อมกับบอกแม่ว่ามื้อหน้าขอก๋วยเตี๋ยวนะ